อันนี้เหรียญวัดอินทร์อีกแล้วนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะครับโอ้เหรียญปี24กว่านะเนี่ย ปี24กว่าเลยเนี่ย หลวงพ่อโตวัดอินทร์นะครับ อุ้ย เหรียญโดด หลังเลี่ยมนะครับ อันนี้เป็น เหรียญอะไรเอ่ย อันนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ วัดกัลยานะครับ เหรียญห่วงเชื่อมวัดกัลยานะครับ วัดกัลยานะครับเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อมวัดกัลยานะครับ เดี๋ยว ต่อไป เดี๋ยวย่อยๆเดี๋ยวเรา ผ่านไปก่อน อันนี้อะไรเอ่ย เหรียญกลม เหรียญกลมหลวงพ่ออะไรเอ่ย เหรียญกลมนะครับเป็นเหรียญกลมนะครับ โอ้หลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญอีกแล้วนะครับ หลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญนะครับเหรียญกลมเล็กนะครับ